เด็กน้อยกับกระรอก เช้าวันหนึ่ง เด็กน้อยเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เห็นกระรอกน้อยกระโดดไปมาบนกิ่งไม้ เด็กน้อยยกมือไหว้แล้วพูดว่า สวัสดีกระรอกน้อย เธอเล่นอะไรอยู่หรอ กระรอกน้อยหยุดแล้วตอบว่า ฉันกำลังหาของกินบนต้นไม้ แล้วเธอละเด็กน้อยยิ้ม ฉันอยากได้เพื่อนเล่นจัง มาเล่นกับฉันไหม กระรอกพยักหน้าและกระโดดลงมาใกล้ๆ กระรอกพูดว่า ฉันปีนต้นไม้เก่ง ส่วนเธอวิ่งเก่ง เรามาลองแข่งกันนะ เด็กน้อยยิ้มกว้าง ดีเลย แล้วทั้งคู่ก็เริ่มแข่ง เด็กน้อยวิ่งบนพื้นหญ้ากระรอกปีนบนกิ่งไม้ ทั้งคู่หัวเราะไปตลอดทาง เมื่อแข่งจนเหนื่อย เด็กน้อยนั่งพักใต้ต้นไม้หยิบผลไม้ที่เตรียมมาแบ่งให้กระรอก นี่จ๊ะ กินด้วยกันนะ กระรอกดีใจ ขอบใจมากเพื่อนน้อย เธอใจดีจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาเด็กน้อยกับกระรอกก็เจอกันทุกวัน บางวันแข่งวิ่ง บางวันเล่าเรื่องสนุกๆให้กันฟัง ทั้งคู่หัวเราะและมีความสุขเสมอ เพราะได้เจอเพื่อนแท้ข้อคิด การมีเพื่อนที่คอยแบ่งปันและเล่นด้วยกัน ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยความสุข